ปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพก็มีการหลอกให้ลงทุนในผลที่ตอบแทนสูงนะครับ โดยอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับหรือสถาบันการเงิน มาลองดูแนวทางการระวังภัยนะครับ จากการหลอกลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงด้วยกันนะครับ วิธีการหลอกของมิจฉาชีพนะครับ อาจจะมีการตีสนิทผ่านโซเชียลมีเดียจากนั้นก็ชวนให้เหยื่อมาร่วมลงทุนนะครับในเว็บเทรดปลอมนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการลงทุนที่ มิจฉาชีพเนี่ยปลอมตัวขึ้นมานะครับ โดยอาจจะใช้ชื่อหรือรูปของบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือนะครับมาแอบอ้าง จากนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับทำให้เห็นว่าหลังจากที่ลงทุนแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราได้อย่างไร และพร้อมที่จะยินดีแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนที่ตกเป็นเหยื่อ อาจจะมีการทำแอปหลอกลวงนะครับให้เห็นว่ามีมูลค่าจากการลงทุนนะครับมีจำนวนเงินจากการเทรดเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเกินจริง หลอกให้เหยื่อเนี่ยเริ่มลงทุนจากน้อยๆไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มหลังจากที่ได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับในช่วงแรกๆกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเหยื่อจะถอนเงินเนี่ยเช่นเมื่อมีกำไรแล้วเนี่ยอาจจะเอาเงินออกไม่ได้นะครับเพราะติดเงื่อนไขต่างๆ เช่น ต้องเสียภาษี หรือมีวิธีการเงินให้เอาเงินเนี่ยเข้าไปเพิ่มก่อนที่จะเอาเงินเนี่ยออกได้ และเมื่อเหยื่อลงทุนมากขึ้นนะครับ มิจฉาชีพก็จะขาดการติดต่อนะครับแล้วก็หนีหายไปนะครับพร้อมกับเงินลงทุนของเหยื่อนั้นนะครับ คราวนี้แนวทางการรับมือนะครับ อย่างแรกเลยนะครับต้องศึกษาข้อมูลการลงทุนนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอ หลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ที่จะลงทุนเนี่ยต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับตรวจสอบได้ รายการการลงทุนปัจจุบันเนี่ยก็ต้องสามารถตรวจสอบและก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วย การเลือกลงทุนเนี่ยก็ควรจะลงทุนตามแผนการลงทุนที่ท่านคาดหวังไว้นะครับภายใต้ความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับเราควรตรวจสอบให้เข้าใจถึงผลตอบแทนนะครับผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ในกรณีที่ธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็ควรจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลการโอนทุกครั้งนะครับ ต้องทราบว่าบัญชีของผู้รับโอนเนี่ยเป็นบัญชีจริงนะครับควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดมีการโอนเงินเข้าสู่บัญชีส่วนบุคคล อย่าหลงเชื่อนะครับ บุคคลที่มีชื่อเสียง หรือบุคคลที่เพจนั้นแอบอ้างนะครับ เพราะบางทีเนี่ยบุคคลนั้นอาจจะไม่รับทราบด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาถูกใช้ชื่อเขานำไปแอบอ้างนะครับ วิธีการดูเพจปลอมเนี่ยก็อยากให้เช็คให้ชัวร์นะครับก่อนจะเชื่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเพจของ Facebook ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยอยากให้ดู Verify Badge นะครับว่ามีเครื่องหมายรับรองตัวตนเป็นวงกลสีน้ำเงิน ขั้นที่ 2 จะดูยอดไลค์ของเพจ SET Thailand นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมียอดไลค์ติดตาม 1.3 ล้าน ขั้นตอนที่3เนี่ยอาจจะเช็ค URL ของ SET Thailand นะครับกดที่ปุ่ม 3 จุดนะครับจะเห็น URL จริง แล้วก็แน่นอนฮะถ้าเกิดข้อสงสัยเนี่ยก็ contact ที่อยู่อีเมลเบอร์ติดต่อที่น่าเชื่อถือได้นะครับในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายที่ชักจูงให้โอนเงินเพื่อลงทุนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจ ติดต่อเพื่อเช็คว่าเว็บนี้เป็นเว็บจริงของตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่าเนี่ยอาจจะติดต่อได้ที่ Contact Center นะครับเบอร์ 02 นะครับ 009 9999 นะครับหรืออีเมล setcontactcenter@set.or.th ครับถ้าเจอ Facebook Page ปลอมนะครับอาจจะกดรายงาน report เพื่อฟ้องไปยัง Facebook นะครับว่าเพจนี้เป็นเพจปลอมนะครับก็จะช่วยปิดกั้นการมองเห็นของเพจเหล่านี้ไปด้วยนะครับร่วมมือการแจ้งเพจปลอมหลอกลวงที่แอบอ้างตลาดหลักทรัพย์นะครับในช่องทางได้ดังต่อไปนี้นะครับอันแรกก็คือ setcontactcenter@set.or.th นะครับช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 02 009 9999 นะครับหรือในตัวแชทนะครับของตัว Set Contact Center นะครับตลาดหลักทรัพย์รวมทั้งผู้บริหารนะครับและพนักงานของตลาดหลักทรัพย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจหรือโฆษณาชักชวนให้ลงทุน หรือรับข้อมูลลงทุนที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียดังนั้นหากเพจ Facebook นะครับหรือ LINE หรือสื่อโซเชียลมีเดียใดๆนะครับมีการแอบอ้างชื่อโลโก้ของตลาดหลักทรัพย์หรือแอบอ้างภาพผู้บริหารนะครับหรือพนักงานของตลาดหลักทรัพย์ชักชวนให้เกิดการลงทุนหรือรับข้อมูลการลงทุนเนี่ยขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเพจที่ หลอกลวงโดยมิจฉาชีพนะครับก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นะครับว่าการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงโดยเฉพาะที่สูงเกินจริงเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงไปด้วยนะครับในที่นี้ก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเป็นการหลอกลวงนะครับในให้เกิดการลงทุนนะครับผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาที่มานะครับผลตอบแทนและความเสี่ยงทุกครั้งก่อนการตัดสินใจการลงทุนทุกครั้งครับ